ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพบศิษยาภิบาลในเช้าวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม อธิษฐานขอพระเจ้าพระคุณความรัก พระเมตตาคุณของพระองค์นั้นอยู่กับพวกเราทุกคนและ พระวจนะของพระองค์ที่เราจะอ่านด้วยกันนะครับผมจะ เอ่ออยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หัวข้อผมตั้งว่าคำอธิษฐานขอช่วยพ้นศัตรูและถ้าเราสังเกตดูให้ดี บทก่อนๆหน้า อ่าห้าเล่มสุดท้ายของพระธรรมสดุดีนะครับก่อนห้าเล่มสุดท้าย จะเต็มไปด้วยการอธิษฐาน คร่ำครวญขอการช่วยขอการปกป้องขอการแก้แค้นตอบสนองต่อศัตรูแต่พอหลังจากห้าบทสุดท้ายนี้นะ ดาวิดจะพูด นะครับจะเขียนถึงเรื่องของการสรรเสริญ ขอบคุณ ยกย่องโมทนาเริ่มต้นด้วย สรรเสริญและปิดท้ายด้วยสรรเสริญห้าในห้าบทสุดท้ายนี้วันนี้เรามาดู ดาวิดได้พูดบรรยายถึงสภาพที่ท่านเอง นะกำลังตกอยู่คือศัตรูไล่กวดข้า เขาขยี้ข้าอยู่ในข้อที่สามแล้วสภาพอารมณ์จิตใจ และวิญญาณจิตของดาวิดอยู่ในข้อที่สี่วิญญาณจิตข้าจึงอ่อน ละอาและใจของข้าก็กลัวลานอยู่ในข้อที่สี่ แม้ว่าดาวิดจะมีพระเจ้าดาวิดจะตั้งใจเดินอยู่ในทางของพระเจ้าดาวิดได้อธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพิงพระเจ้าแต่ ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าชีวิตของดาวิดนั้นจะ ไม่พบกับ ศัตรูหรืออุปสรรคปัญหาความทุกข์นะครับข้อข้อคิดหรือการนำไปใช้และอีกข้อคิดนำไปใช้ข้อที่สองนั่นก็คือ เราจะเห็นว่า แม้ว่าดาวิดจะเป็นคนที่กล้าหาญเป็นนักรบ มีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าแต่ท่านเองก็มีช่วงที่ใช้คำว่าวิญญาณจิตทำไมครับ อ่อนละอาหรือล้มหรือเอ่อใช้คำว่า อ่อนแอ นะครับแล้วก็จิตใจก็กลัว นะไม่มีใครนะครับที่จะเป็นคนที่ไม่กลัว แม้แต่พระเยซูเองในช่วงที่อยู่ในสวนเกสเมเนเห็นถึง สิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้ากางเขนในวันพรุ่งนี้พระองค์ก็กลัว นะครับ แล้ว ทุกข์ใจ พวกเรานะครับเรื่อง สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นบอกให้พวกเราได้เห็นว่าไม่มีชีวิตคริสเตียน ใครที่จะ ชีวิตไม่มีการตก บางช่วง วิญญาณจิตของเราจะอ่อนแอ บางช่วงวิญญาณจิตของเรานี้จะขาดสันติสุขบางช่วงจิตวิญญาณของพวกเรา จะรู้สึกห่างเหินจากพระเจ้าและบางครั้ง ความกลัวต่างๆก็เกิดขึ้นแม้ว่าเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราก็ตาม แล้วดาวิดนะครับได้อธิษฐานขอ มีทั้งหมดห้า เจ็ด แปดข้อด้วยกันคือขอ รับ นะครับตอบคำอธิษฐานของท่าน ขอให้ได้ยินถึงความรักมั่นคงของพระองค์ขอสอนข้าพระองค์ขอทรงสอนข้าให้ทำตามพระทัยขอพระวิญญาณทรงนำข้าไปในทางราบเรียบ ข้อหกขอรักษาชีวิตข้าพระองค์ เจ็ด ข้อขอทรงนำข้าพระองค์จากความยากลำบากแปดขอทำลายศัตรูของข้าพระองค์อยู่ในข้อที่สิบสอง ให้เรามาดูนะครับผมจะหยิบบาง ประเด็นขึ้นมาเพื่อนำไปใช้ นะครับในข้อที่สองบอกว่าขออย่าตัดสินผู้รับใช้ของพระองค์เพราะไม่มีผู้ใดชอบธรรมจำเพาะพระพักตร์ของพระองค์นี้เป็นการยอมรับคำพูดจากปากของดาวิดว่า ท่านเองยอมรับว่าไม่มีใครไปคะ เอ่อเป็นคนที่ดีพร้อมเหมือนอย่างพระธรรมโรมที่พูดในบทที่สามข้อที่ยี่สิบว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านี่เป็นท่าที ที่เราเองควรจะเข้ามาทุกครั้งเพื่ออธิษฐานต่อพระองค์ ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ดี และเราต้องเข้ามาพึ่งพระคุณแล้ว ประการที่สองนะครับดาวิดยอมรับ ว่าตัวเองบกพร่อง นะครับอันนี้เป็นท่าทีที่ดีที่เราเองควรจะนะครับคิดและตระหนัก ให้เรามาดูนะครับในข้อที่สี่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็อ่อนละอาจิตใจของข้าพระองค์ก็กลัวลานก็พูดไปแล้ว นะครับแม้ชีวิตคริสเตียนเราจะ พึ่งพิงใกล้ชิดสนิทสนมติดสนิทกับพระเจ้าก็ไม่ใช่หมายถึงว่าเราเองจะไม่มีความทุกข์ปัญหา นะครับอันนั้นนี้นะครับ เราจะข้ามไปนะครับ เออแต่ผมจะต่อเนื่องในข้อห้าข้าพระองค์ระลึกถึงสมัยเก่าข้าพระองค์ใคร่ครวญถึงพระราชกิจข้าพระองค์ตรึกตรองถึงผลงานหมายถึง ในสภาพชีวิตที่จิตวิญญาณอ่อนละอา ในสภาพที่จิตใจที่เต็มไปด้วยความกลัวเข้ามาสุมลุมเล้าชีวิตเนี่ยของดาวิดและของเรา สิ่งที่เราควรจะทำ นั่นก็คือเราทำไมครับ ให้จิตใจความคิดของเราจดจ่ออยู่กับพระเจ้า จดจ่ออยู่กับสิ่งที่พระเจ้าเคยทำในสมัยก่อนหรือ ในสมัย ในในอดีตที่ผ่านมานะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะในสภาพตอนเราตกอยู่ในความอ่อนแออา วิญญาณจิตจิตใจก็กลัวสิ่งที่เราเองนะครับควรจะทำ เราให้ใจของเราความคิดของเราจดจ่อ ระลึกถึง นะครับสิ่งที่พระเจ้ากระทำ พระราชกิจ การช่วยกู้การปกป้องการดูแลการรักษา พระพรของพระองค์และผลงานต่างๆที่พระองค์ได้ทรงกระทำ อันนั้นนะครับเป็น สิ่งที่จะฝากไว้กับ นะครับพวกเรานะครับให้ข้อคิดนะครับ ให้เรามาดูนะครับ ในข้อ แปด ขอทรงสอนข้าพระองค์ถึงทางที่ควรจะไป นะเพราะข้าพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์สอนทาง ทางอะไรทางคือทางการดำเนินชีวิต บางครั้งหรืออาจจะทางที่หมายถึงทางที่ ทำไมครับที่เราจะเลือกเดินตัดสินใจในชีวิตของพวกเรานะครับเรามีเลือกเดินตัดสินใจหลายเรื่องด้วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกคู่ครองเรื่องการเลือกการเรียนเลือกการเลือกธุรกิจเลือกการเลือกการงานและเลือกการตัดสินใจซื้อบ้านซื้อรถซื้อต่างๆหลายอย่าง เราเองควรที่จะอธิษฐานขอพระเจ้าทรงเป็นผู้นำทางที่เราเองควรที่จะเดินไปเพื่อเราจะไม่ผิดพลาด นะครับ ข้อสิบครับขอทรงสอนให้ข้าพระองค์ทำตามพระทัยของพระองค์ น้ำพระทัยนั้นเป็นสิ่งที่ดียอด พระองค์มีน้ำพระทัยสำหรับพวกเรา นะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ แต่มีน้ำพระทัยบางอย่างที่พระองค์ต้องการให้เราทำเฉพาะ นะครับซึ่งเราเองต้องการการเปิดเผยสำแดง นะครับโดยทั่วไปน้ำพระทัยพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ตามคำสอนของพระคัมภีร์แต่น้ำพระทัยบางเรื่องที่เราเองต้องการเรียนต้องการรู้ นะครับอย่างเช่นพระเจ้าต้องการให้เราแต่งงานกับใคร พระเจ้าต้องการให้เรา เอ่อรับใช้พระองค์อย่างไรเรื่องใด นะครับอะไรทำนองลักษณะอย่างนั้นซึ่งเราต้องการพระเจ้า ที่จะเป็นผู้สอนเรา การรู้จักน้ำพระทัยพระเจ้า เราต้องการเรียนเราต้องเรียนรู้ นะครับแล้วพระเจ้าพระวิญญาณจะเป็นผู้ที่สอนเรา และบางครั้งพระเจ้าก็ใช้ผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะสอนเราด้วยเราควรจะเปิดใจส่วนนั้น ให้เรามาดูข้อที่สิบตอนท้ายนะครับขอพระวิญญาณประเสริฐของพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ไปในทางราบเรียบ พระวิญญาณประเสริฐพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะครับผู้ประเสริฐแสดงว่า นำนำข้าพระองค์ในทางราบเรียบ ทางนะครับถ้าเราไม่ได้ราบเรียบจะทำให้ เราเดินแล้วเท้าแพลงบาดเจ็บฝ่ายวิญญาณได้ ดังนั้นเราควรจะอธิษฐาน ขอพระวิญญาณทรงนำเรา ในการเดิน ในทางที่ ทำไมครับราบเรียบทางที่ราบเรียบคือทางใด ก็คือทางที่ทางของพระวิญญาณนั่นเองทางของพระวิญญาณเป็นลักษณะอย่างไรในที่นี้บอกกับพวกเราประเสริฐ ถ้าแปลนั่นก็คือ ทางที่ดีนั่นเอง ถ้าเรามานำในยุคพระคุณนี้ก็คือผลของพระวิญญาณ พระคัมภีร์เปาโลบอกกับพวกเราว่า ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณอย่าสนอง ความต้องการของ เนื้อหนังของเรา ขอพระเจ้าอวยพร พระวจนะถ้อยคำของพระองค์วันนี้ที่เราได้ฟังได้ยินได้เรียน เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิตนะ